สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ติดตามนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ในช่องทาง YouTube นะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะมารีวิวเจ้าคันนี้เลยก็อยู่กับผมมานานแล้วนะ เดือนกว่าๆ2 เดือนแล้วนะครับ คันนี้ 2-3 เดือนแล้วนะครับ รถที่เข้ามานะครับ เปลี่ยนล้อแม็กใหม่แล้วนะครับ คันนี้นะครับเป็น Ford Ranger ปี 2021 นะครับ จดทะเบียนวันที่ 16 ธันวาคมปี 2565 นะครับ รถเพิ่งได้ 2 ปีนะครับ 2 ปี 2 ปีเองนะครับ ปี 2021 22 23 24 นะครับเพิ่ง 2 ปีนะครับ 2 ปีกว่านะครับ ก็คือรถจดทะเบียนวันที่ 12 ธันวาคมปี 2565 ปีนี้ 67 นะครับ คันนี้เลขไมล์ 40,000 กิโล เป็น Ford Ranger 2.2 6 เกียร์สปีดนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมนะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดง ราคาอยู่ที่ 400,000 นิดๆนะครับเอาเองนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะเป็นเจ้าของ Ford Ranger คันนี้ พร้อมกับชุดแต่งซุ้มล้อ ล้อแม็กออฟโรดสวยๆเลยแบบนี้นะครับ ในราคาอยู่ที่บอกราคาลูกค้ากันเลยนะครับ บอกก่อนได้เลย คันนี้ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนสำหรับลูกค้าเครดิตดี หรือไม่มีประวัติยังไงนะครับ ถ้าลูกค้านะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนเอาไปเลยฟรีทุกอย่างนะครับ 84 งวดอยู่ที่ 7,000 กว่าบาทนะครับ อันนี้ นะครับ ลูกค้าราคาอยู่ที่ 440,000 บาทนะครับ ต่อรองได้นะครับ 440,000 บาท กับ Ford Ranger ปี 2021 คันนี้รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ พร้อมชุดแต่งอะไรต่างๆ สภาพนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็นตัวสปอร์ตนะครับ Exclusive ตัวสปอร์ตนะครับ เป็นเครื่อง 2002 6 เกียร์สปีดนะครับ เล่มพร้อมโอน พร้อมจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ ในการชุดแต่งต่างๆ นี้สภาพสวยเลยนะครับ รถยังไม่ได้ล้างนะครับ ย้ำเลยว่ารถตอนนี้ผมรีวิวแบบยังไม่ได้ล้าง แต่จะรีวิวให้ดูแบบละเอียดนะครับ แต่ถ้าจะให้ละเอียดกว่านี้รอชมคลิปที่บอกว่าผมล้างทำความสะอาดแบบเงางามอะไรต่างๆ ก็ได้ แต่วันนี้จะรีวิวให้ดูแบบนิดๆหน่อยๆ ให้ดูลูกค้า ถ้าใครจะจัดไฟแนนซ์ก่อนจัดได้เลยนะครับ หรือว่าจะวิดีโอคอลดูได้เลย นี่คือสภาพเดิมๆแท้ดูนะครับ รถที่ยังไม่ได้ล้างอะไรต่างๆนะครับคัสซีดูนะครับท่อไอเสียต่างๆ สภาพสวยมากนะคันนี้เป็นแม็กออฟโรดนะครับ เป็นยางขอบ 20 เลยนะ ตัวนี้นะครับ 265 50 20 นะครับ ล้อแม็กสวยมากนะครับ เฉพาะชุดล้อก็ 30,000 กว่าแล้วครับ ล้อยางนะครับ เป็นเนี่ยชุดนี้นะครับ แล้วก็ชุดภายในนะครับ แคปเปิดได้นะครับคันนี้ แล้วก็เป็นสีเทาสีเดิมนะครับ พวงมาลัยมีฟังก์ชันนะครับ ทุกอย่างหัวเกียร์ใสๆปิ๊งๆเลยนะครับ เลขไมล์แค่ 42,000 กิโลนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนไปเลยฟรีทุกอย่างนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะเครดิตดี แต่ถ้าติดเครดิตติดบูโรไม่ได้นะครับ บอกได้เลยว่าคันนี้ไม่ได้ ถ้ารถปีใหม่ๆ บอกได้เลยว่าลูกค้าถ้าติดเครดิตติดอะไรไม่ได้แน่นอนนะครับสำหรับลูกค้า ถ้าลูกค้าติดเครดิตติดบูโรอยากจะเป็นเจ้าของคันนี้ก็ขออภัยด้วย ออกช่วยไม่ได้นะครับ แต่ถามว่าได้ไหมถ้าลูกค้าติดเครดิตติดบูโร ต้องดาวน์อยู่ที่แสนแสนขึ้นไปนะครับต้องมีเงินแสนขึ้นไปถึงจะได้นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ แต่ต้องมีคนค้ำหนึ่งคนนะครับ ผมพามาดูเลยเปิดประตูปุ๊บไฟอาจจะออกทันทีนะครับสำหรับคันนี้ ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ทุกอย่างนะครับ ลงตัวฝากระโปรงเดิม แล้วก็ที่สำคัญกระจกไฟฟ้า safety lock อะไรต่างๆ ทุกอย่างสภาพของเดิมโรงงานแท้แน่นอนนะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดง แล้วก็เล่มพร้อมโอนให้ลูกค้า ในราคาอยู่ที่ 440,000 บาท ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอน ฟรีทุกอย่างให้ลูกค้าแน่นอนนะครับ ให้ไปแบบฟรีๆก็เลยก็ได้นะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับ อันนี้นะครับตัวมีค้ำโช้คให้ด้วยนี่นะครับ เครื่องนะครับฝากระโปรงไม่มีการขยับเขยื้อนกระปุกน้ำยาหม้อน้ำเดิมนะครับ สติกเกอร์อะไรต่างๆ สามารถเช็คศูนย์ได้ทุกอย่างเรียบร้อยหมดนะครับปลั๊กไฟคานหน้าอะไรแต้มสีอะไรต่างๆ ทุกอย่างสภาพของเดิมโรงงาน ป้ายแดงเลยนะครับ แบตเตอรี่ทุกอย่างสภาพของเดิมนะครับปลั๊กไฟอะไรต่างๆเนี่ยหัวชงหัวฉีดใสปิ๊งหมดเลยนะครับ ทุกอย่างท่อรอย mark รอยต่ออะไรต่างๆ ยังเป็นของโรงงานเดิมนะครับสำหรับคันนี้ นี่สวยๆเลยนะครับ ใครได้ไปถือว่าคุ้มเลยนะครับ ห้องเครื่องเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ใสไม่ใสเนี่ยดูนะครับดูนะครับเนี่ย ใสไม่ใสดูนะ เห็นไหมเครื่องอ่ะนะครับ เนี่ยก็คือเนี่ยสภาพห้องเครื่องแบบว่าใสๆเลย ไม่มีน้ำมันเครื่องซึมเลยเห็นไหมไม่มีซึมไม่มีเยิ้มไม่มีอะไรเลย แผ่นอะไรต่างๆดูนะครับ ดูไดทงไดชาร์จยังสภาพใหม่ๆ อันนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับ ลูกค้ายังไม่ได้ล้างนะ เดี๋ยวผมจะล้างให้แล้วก็รีวิวให้ดูอีกรอบนึงสำหรับลูกค้าที่เข้ามาติดตามใหม่นะเดี๋ยวผมจะล้างรีวิวให้ดูอีกรอบนึงแต่อันนี้คือสภาพเดิมๆของเดิมแท้โรงงานทุกอย่าง เราไม่มีการย้อมเดี๋ยวว่าพ่นแว็กให้ดำให้เงาอะไรต่างๆ ไม่ผมรีวิวให้ดูแบบนี้เลยว่ารถสภาพยังไม่ได้ล้างนี่แหละ ให้ลูกค้าได้เห็นกันเลยว่ารถเนี่ยสวยจริงแท้ สภาพยังไม่ได้ล้างก็สวยนะครับ รีวิวกลางแสงแดดด้วย รถคันนี้ถามว่าทำสีมาไหมนะครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์บอกได้เลยว่านะครับ มีทำสีมาบ้างนะครับ ตรงไหนนะครับ ตรงไหนนิพนธ์ทำสีมานะครับ ลูกค้าดูออกไหมนะครับ ตรงนี้ดูออกไหมว่าทำสีมาตรงนี้นิดนึงนะครับ นิดเดียวตรงนี้นะ แล้วก็อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ชายคาด้านล่างตรงนี้เนี่ยมีรอยนิดนึงนะครับ อันนี้เดิม อันนี้ทำสีตรงนี้นิดเดียวนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นสีเดิมนะครับ มันก็จะเป็นปาดเนี่ยมันจะเป็นรอยทำสีอยู่ตรงนี้นิดนึง นอกนั้นจะเป็นสีเดิมหมดเลยนะครับ นอกนั้นเป็นสีเดิมโรงงานหมดเลยทุกอย่างเลยนะครับ แล้วลูกค้านะครับสามารถตรวจสอบดูได้เช็คศูนย์ได้ทุกอย่างนะครับ อะไรบอกอะไรต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ คันนี้นะครับ ราคานี้เลย 440,000 บาทสนใจโทรหาได้เลยนะครับ เดี๋ยววันหน้า ผมนิพนธ์ออโต้คาร์จะรีวิวให้ดูแบบให้เต็มกว่านี้ ขออนุญาตล้างทำความสะอาดอะไรต่างๆ ให้เรียบร้อย แล้วลูกค้าอยากจะเข้ามาดูรถตัวจริงก็ได้ อยากจะโอนมัดจำก่อนก็ได้วิดีโอคอลเข้ามาดูได้เลยนะว่า ID Line ผมก็คือ 0985984026 นะครับ เพิ่มเพื่อน ID Line มาได้เลยนะครับ แล้วก็จะวิดีโอคอลให้ดูนะครับ ชุดแต่งกันชนท้ายทุกอย่างสภาพของเดิมแม็กไลเนอร์ฟอร์ดแท้เดิมนะครับ เนี่ยยังไม่ได้ล้างแท้แน่นอนนะครับ ของแท้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ สภาพอะไรแต้มสีอะไรต่างๆ ของเดิมนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับ เดี๋ยวย้ำเลย เดี๋ยววัน อังคารนะครับ วันอังคารเดี๋ยวผมจะล้างทำความสะอาด แล้วก็จะรีวิวให้ดูช่วงล่างด้วยนะครับคันนี้ แนะนำนะครับ 440,000 บาท เล่มพร้อมโอน จัดส่งได้ทั่วไทย ติดเครดิตติดบูโรยังออกไม่ได้นะครับ แต่ถ้าใครสนใจนะครับ ก็โทรหาเข้ามาได้เลยนะครับ 0985984026 นะครับ ราคานี้ต่อรองได้นะครับ เครดิตดี ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอน ยอดจัดไฟแนนซ์ได้จัดได้ 480,000 บาทนะครับ 480,000 บาท ไฟแนนซ์จัดได้ แต่ผมขายอยู่แค่ 440,000 บาทนะครับ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอน เอาไปเลยฟรีทุกอย่างนะครับค่างวด 7,000 กว่าบาทนะลูกค้าอยากจะได้สนใจนะครับ แต่ต้องเป็นเครดิตดีนะ ย้ำนะครับ ต้องเป็นเครดิตดีนะ แต่ถ้าไม่มีประวัติการผ่อนต้องได้ดาวน์อยู่ที่ประมาณ 40,000 50,000 ขึ้นไป 30,000 40,000 แล้วแต่ลูกค้าอันนี้เราสามารถช่วยได้นะครับ ก็ช่วยๆคุยกันได้นะครับ ถ้าลูกค้าสนใจโทรเข้ามาหาได้เลย มีเงินดาวน์35,000อยากจะได้คันนี้ เป็นเกษตรกรอะไรได้โทรหาผมได้เลย มีเงินดาวน์40,000โทรหาได้เลย 0985984026 ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านเลย ขับรถไปให้ท่านดูก็ได้นะครับ สนใจโทรเข้ามาครับ 0985984026 อย่างกับพี่ผู้ชายที่พูดที่ไปส่งมอบรถ ชอบแล้วกดโทรเลย ชอบแล้วคันนี้กดโทรโอนมัดจำเลยนะครับ เรียบร้อยได้แน่นอนนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บอบบี้อีกแล้ว เจอกันในช่องทางของ YouTube นะครับ แล้วก็ช่องทางเพจนะครับ แล้วก็ Facebook นิพนธ์นันดาว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตเอารถไปล้างก่อนครับ